สวัสดีครับกลับมาในคัมภีร์วิถีเซียน อี พี ที่ เก้าสิบห้า ของเรานะครับก็ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนกันเข้ามานะครับเข้ามากบ้างน้อยบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปเมื่อวานมีโอนเข้ามาเยอะเลยก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับช่วยให้ทีมงานนอนดูสตอรี่ของพวกเราเนี่ยรอดไปอีกหนึ่งวันนะครับขอบคุณทุกแรงสนับสนุนแรงเชียร์ที่ช่วยให้ช่องนี้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้มาทำคลิปขอบคุณสักเท่าไหร่นะครับจริงๆหาเวลาอยู่หลายวันเลยแต่ว่าพอมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยมันต้องเผื่อเวลาเดินทางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เลยรีบอัดเสียงแล้วก็เตรียมเพลงไปทำงานในแต่ละวันแต่ละวันครับคือตอนนี้มันยังไม่มีร้านประจำนะผมก็เป็นอาศัยแทนเข้าไปวันๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเพลงที่เตรียมแต่ละวันมันก็เลยไม่เหมือนกันครับก็เลยค่อนข้างที่จะเวลารัดตัวนิดนึงแต่ยังไงยังไงก็จะพยายามอัดให้ได้ทุกวันวันละสองตอนนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนกันด้วยนะครับที่ส่งแรงใจส่งแรงเชียร์ส่งศิลาวิญญาณกันมาทุกวันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวมากบ้างน้อยบ้างสลับสลับกันไปแต่ว่าเอาจริงๆผมคิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยเดือนนี้ผมว่าน่าจะได้เกือบๆเท่ากับตอนที่ได้รายได้จาก YouTube เลยก็ว่าได้นะครับไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณจริงๆเดี๋ยวผมจัดเวลาได้ลงตัวกว่านี้ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของให้มันมีหน้าตาของคนเล่าอยู่ในคลิปด้วยนะครับก็ต้องเตรียมตัวทำรูปแบบใหม่เพื่อที่จะส่งอุทธรณ์ในครั้งต่อไปก็คือนู่นปลายปีนู่นเลยนะครับเอาละทีนี้กลับมาใน อี พี นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรามาสู่แดนวิญญาณกันเป็นที่เรียบร้อยครับหานลี่เขาฟื้นมาแบบสลึมสลือว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายแล้วก็มีกลุ่มคนลึกลับขี่ม้ากันมาแล้วก็ลากเอาร่างของหานลี่ไปด้วยครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นคนธรรมดาของแดนวิญญาณทันทีที่พวกเขาเอาหานลี่ไปตรวจเนี่ยเขาก็พบว่าร่างกายของหานลี่มันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินซึ่งนั่นก็เป็นผลจากการฝึกเคล็ดวิชาราชันกระจ่างนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ร่างกายของหานลี่เนี่ยมันมีความเหนือชั้นกว่าคนธรรมดาโดยทั่วไปหลายเท่าตัวโดยที่แดนวิญญาณก็มีการฝึกเคล็ดวิชานี้เช่นกันครับแต่เขาจะเรียกกันว่าคาถาวัชระแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะฝึกคาถาวัชระกันได้เพียงขั้นที่สองเท่านั้นด้วยความที่ว่ามันฝึกยากฝึกเย็นแล้วก็มีความทรมานเป็นอย่างมากในขั้นตอนการฝึกนะครับดังนั้นคนเหล่านั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าหรือคนผู้นี้จะเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ในการฝึกคาถาวัชระซึ่งในขบวนเดินทางเนี่ยก็มีคนที่เป็นผู้บำเพ็ญของแดนวิญญาณเช่นกันแต่ระดับการบำเพ็ญของเขานั้นก็เรียกได้ว่าต่ำต้อยเป็นอย่างมากโดยผู้บำเพ็ญที่ร่วมขบวนมาเนี่ยเขาก็ตรวจสอบร่างกายของหาลี่แล้วก็พบว่าไม่มีพลังวิญญาณอยู่เลยดังนั้นจึงตัดสินใจว่าหาลี่เนี่ยเป็นคนธรรมดาแต่เนื่องด้วยเขาสำเร็จคาถาวัชระขั้นที่สามก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์จึงรีบนำตัวกลับไปด้วยนะครับหาลี่พอได้สติขึ้นมาก็เริ่มพูดคุยทำความเข้าใจกับดินแดนแห่งนี้ตอนนั้นหาลี่ก็เริ่มทำความเข้าใจกับแดนวิญญาณแล้วก็พบว่าตัวเองได้อยู่ในส่วนที่เป็นส่วนของมนุษย์ปกติอยู่กันในแดนวิญญาณนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่แถบนี้มีชีพจรวิญญาณที่ไม่ได้เข้มข้นมากนักส่วนที่บำเพ็ญคนดังกล่าวไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณของหาลี่เนี่ยเนื่องเพราะว่าทารกวิญญาณของเขาได้ใช้พลังทั้งหมดในการคลายผนึกให้กับหาลี่จึงสลายไปแล้วนะครับและก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่ง ร้อย ปีในการเพาะสร้างทารกวิญญาณขึ้นมาใหม่ ส่วนสมบัติศาสตราอาคมทั้งหมดหาลี่ก็ฝังลึกลงไว้ในดิน รวมถึงย่ามเก็บอสูรวิญญาณเหล่านั้นด้วย แม้กระทั่งเตานภาสูรและกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาทั้ง เจ็ดสิบสอง เล่มก็ล้วนแล้วแต่ถูกฝังไว้ในทะเลทรายแห่งนั้น นั่นก็เป็นการรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของหาลี่เพื่อที่จะทำให้เขาปลอมตัวเป็นคนธรรมดานั่นเองนะครับผู้บำเพ็ญระดับต่ำของกลุ่มเดินทางเนี่ยก็มาตรวจร่างกายของหาลี่หลายครั้งก็พบว่าชีพจรของเขาเนี่ยขาดสะบั้นดีที่เหมือนว่ามันจะไม่ได้เสียหายมากนัก หลังจากใช้เวลาฟื้นฟูไม่นานในที่สุดก็ค่อยๆดีขึ้น ผู้บำเพ็ญคนดังกล่าวก็บอกกับหาลี่ว่าเขาพักรักษาตัวอีกหน่อยก็จะค่อยๆฟื้นฟูร่างกายจนขยับได้เอง ซึ่งหาลี่ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสอบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้พยายามทำความเข้าใจกับแดนวิญญาณให้ได้มากที่สุด หลังจากเดินทางติดต่อกันเป็นเวลาร่วมเดือนในที่สุด ร่างกายของหาลี่ก็ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ทีละน้อย ตอนนั้นก็มีกลุ่มขบวนอสูรเนี่ยพยายามโจมตีขบวนเดินทางขบวนนี้ หาลี่ก็ออกไปสังเกตการณ์เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ถึงแม้จะเป็นคนธรรมดา แต่มนุษย์ในแดนวิญญาณมีความสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ศาสตราอาคมออกไป ถึงแม้จะไม่ได้มากนัก แต่ก็พอจะคุ้มครองตัวเองได้บ้าง นั่นเป็นอาวุธที่สามารถบรรจุศิลาวิญญาณลงไปได้โดยตรง ก็พูดง่ายๆว่าในการใช้ศาสตราวุธเหล่านั้น จะต้องมีการบรรจุศิลาวิญญาณเข้าไป หลังจากพลังของศิลาวิญญาณหมดเนี่ยจะต้องเปลี่ยนก้อนใหม่ในทันที พูดง่ายๆก็เหมือนกับการเปลี่ยนถ่านยังไงอย่างนั้นเลย หาลี่พอเห็นก็ค่อยเข้าใจว่ามนุษย์ในแดนปกติเนี่ยป้องกันตัวเองยังไงเมื่อต้องใช้ชีวิตร่วมกันกับพวกเผ่าอสูรต่างๆ ในการโจมตีเนี่ยก็ต้องใช้อาวุธยุทธภัณฑ์ที่ว่านี้เองนะสำหรับการป้องกันก็จะใช้คาถาวัชระ หรือก็คือคาถาราชันกระจ่างที่หาลี่ฝึกมานั่นเอง ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเหล่านักรบกำลังทุ่มเทกำลังจู่โจมเข้าใส่เหล่าสัตว์อสูรที่มาโจมตี แต่ด้วยความที่ว่าแมลงยักษ์เหล่านั้นบุกเข้ามาเป็นจำนวนมากจนเกินไปทำให้กองกำลังนักรบเนี่ยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบทีละน้อย มีผู้คนทยอยกันบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้บำเพ็ญระดับต่ำที่อยู่ในขบวน สามสี่ คนก็ร่วมกันสร้างเขตอาคมขึ้นมาเช่นกัน แต่ด้วยความที่สัตว์อสูรเหล่านั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งจนเกินไปทำให้จนแล้วจนรอดขบวนเดินทางขบวนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบดังนั้นในที่สุดหาลี่ก็ต้องลงมือ ตอนนั้นเขาไม่มีพลังวิญญาณแล้วนะครับ ดังนั้นในการลงมือที่ว่าเนี่ยก็อาศัยกำลังกายล้วนๆเลย แต่ด้วยคาถาราชันกระจ่างที่หาลี่ฝึกฝนมาเป็นขั้นที่สี่เป็นที่เรียบร้อยทำให้เหล่าแมลงยักษ์ทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างบาดแผลให้แก่หาลี่ได้เลย เขาลงมือพัวพันอสูรตนนั้นเอาไว้จนเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเนี่ยช่วยกันจู่โจมจนมันได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก และก็ตกตายลงในที่สุด ซึ่งการลงมือของหาลี่ในครั้งนี้ก็ทำให้เหล่าผู้คนในขบวนเดินทางตกตะลึงเป็นอย่างมาก คิดไม่ถึงว่าหาลี่ที่เพิ่งหายป่วย จะมีความแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ซึ่งหลังจากที่แมงป่องตัวนั้นตกตายตัวอื่นๆก็พากันล่าถอยออกไปในทันทีทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ ขบวนของทั้งหมดจึงค่อยเดินทางกันต่อ การลงมือของหาลี่ในครั้งนี้ก็สร้างชื่อให้เขาในกลุ่มเดินทางเป็นอย่างมาก เนื่องเพราะความแข็งแกร่งของกายเนื้อหาลี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย ทุกคนก็คาดเดาว่าเขาคงจะต้องฝึกเคล็ดวิชาวัชระจนถึงระดับสูงเป็นแน่แท้ โดยหัวหน้าขบวนก็บอกว่าเขาจะแนะนำให้หาลี่เข้าสู่กองกำลังเทียนตง หาลี่ที่ตอนนั้นเพิ่งมาถึงแดนวิญญาณ พลังของเขาก็สูญสลายไปจนหมดสิ้น ดังนั้นจึงได้แต่เอออไปก่อน อย่างน้อยก็ต้องใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดาไปอีกหนึ่งร้อยปี ดังนั้นการเข้าร่วมกับกองกำลังที่ว่าก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ หลังจากทั้งหมดเดินทางกันอยู่ร่วมเดือนในที่สุดก็มาถึงเมืองศิลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง มันมีทั้งกำแพงขนาดใหญ่ยืดยาวไปสุดลูกหูลูกตา แล้วก็มีหอคอยระวังภัยสร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก ก็ดูมีความพร้อมสำหรับการรับมือกับการโจมตีทุกรูปแบบ ถึงแม้ผู้คนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจะบอกว่านี่เป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่หานลี่ก็รู้สึกว่ามันมีความใหญ่โตและก็มีพื้นที่กว้างเป็นอย่างมาก ถือได้ว่ายังใหญ่กว่าเมืองหลวงในโลกมนุษย์ซะอีก พอไปถึงประตูเมือง หัวหน้าขบวนนามว่าจางขุย ก็แนะนำว่าขบวนของตัวเองเป็นขบวนของกองกำลังเทียนตง ตอนนั้นเหล่าทหารรักษาเมืองก็เปิดประตูให้เข้าไปในทันที ขณะที่ทั้งหมดเข้าสู่ภายในก็พบว่าบรรยากาศในเมืองเนี่ยตึงเครียดผิดปกติ ผู้คนในเมืองเดินกันขวักไขว่วุ่นวาย ทุกคนล้วนพกพาอาวุธติดไม้ติดมือกันมาด้วย ตอนนั้นคนในขบวนก็กล่าวว่าระยะนี้มีข่าวว่ากำลังจะเกิดคลื่นอสูร ดังนั้นบรรดาหมู่บ้านเล็กๆที่รอบนอกจึงพากันเข้ามาอยู่ภายในเมืองกันหมด โดยหวังจะอาศัยกำแพงป้องกันเมืองแล้วก็กองกำลังพิทักษ์เมืองเหล่านี้ในการต่อต้านคลื่นอสูรที่ว่านั้น ส่วนคลื่นอสูรก็คืออสูรที่วิ่งกันมาเป็นฝูงใหญ่ โดยตลอดทางที่พวกมันวิ่งไปเนี่ยถ้าได้พบเจอกับมนุษย์ก็จะเข่นฆ่าจนหมดสิ้นบ้างก็จับกินเป็นอาหาร ส่วนเรื่องราวของคลื่นอสูรในโลกวิญญาณก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งเหมือนกับว่ามันจะเกิดในทุกๆระยะเวลาที่กำหนด คล้ายๆกับเป็นข้อตกลงของเผ่าอสูรแล้วก็เผ่ามนุษย์ โดยทางฝ่ายอสูรเนี่ยบุกก็บุกไป ฝ่ายมนุษย์ก็มีหน้าที่ในการป้องกันแล้วก็ตอบโต้ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้หานลี่ก็เริ่มรู้ความเป็นไปของโลกวิญญาณผ่านแดนมนุษย์แห่งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นในมุมของคนธรรมดา แต่เขาก็พอจะล่วงรู้คร่าวๆว่าที่นี่มีวิถีชีวิตเช่นไร ซึ่งหลังจากบรรลุเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ยหานลี่ก็สัมผัสได้ถึงชีพจรวิญญาณที่มันมีความเข้มข้นเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ากระทั่งชีพจรวิญญาณของเขาคุณอู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับแดนมนุษย์ธรรมดาธรรมดาแห่งนี้ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าขึ้นไปถึงแดนเซียนของโลกวิญญาณได้ มันจะมีชีพจรวิญญาณที่เข้มข้นถึงระดับใด กล่าวได้ว่าแค่ชีพจรวิญญาณของแดนมนุษย์ที่นี่เนี่ยก็พอจะกล่าวได้ว่ามันเหนือกว่าภูเขาคุณอูเป็นสิบเท่าเลยทีเดียว น่าเสียดายที่ภายหลังจากการประคับประคองชีวิตตัวเองร่างทารกได้สลายหายไปแล้ว ส่วนอาคมของหงน้ำแข็งนั้นยังคงอยู่ ดังนั้นต่อให้สัมผัสได้ว่าชีพจรวิญญาณมันเข้มข้นถึงเพียงนี้หานลี่ก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดหรือว่าซึมซับมันได้เลยแม้แต่น้อย นั่นเป็นเรื่องที่ทำให้หานลี่ต้องรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมาก เขาเดินไปบนท้องถนนของเมืองแห่งนั้น พิจารณาผู้คนที่สัญจรไปมารวมถึงร้านรวงต่างๆที่สองข้างทาง ส่วนใหญ่แล้วร้านรวงเหล่านี้ก็ไม่ต่างจากแดนมนุษย์มากนัก ไม่ได้มีของหายากอะไรเป็นพิเศษ ก่อนจะพบว่าความแตกต่างกันอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นอาวุธ อาวุธของสถานที่นี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักและก็ใหญ่กว่าอาวุธบนโลกปกติมากนัก ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่เตรียมไว้สำหรับต่อสู้กับเหล่าอสูรโดยเฉพาะ ดังนั้นมันจึงมีส่วนที่สามารถบรรจุศิลาวิญญาณลงไปได้ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยร้านขายอาวุธก็ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องด้วยคลื่นอสูรที่กำลังจะมา โดยมีข้อตกลงกันระหว่างเผ่ามนุษย์ที่ทำโดยกษัตริย์ของเผ่ามนุษย์ทั้งสามและก็ราชาปีศาจทั้งเจ็ดทำข้อตกลงกันว่าเวลาเกิดคลื่นอสูรฝ่ายมนุษย์สามารถป้องกันตัวเองได้ และผู้บำเพ็ญที่เข้าร่วมเนี่ยก็ต้องมีระดับ ส่วนฝ่ายอสูรก็มีแค่อสูรระดับต่ำที่รวมๆแล้วต้องไม่สูงไปกว่ากัน นั่นก็เป็นเรื่องราวข้อตกลงที่แปลกประหลาดของโลกวิญญาณนี้นะครับ ซึ่งนอกจากการถามคนนั้นคนนี้แล้วเนี่ยหานลี่ก็ยังซื้อเอาหนังสือมาอ่านด้วยนะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบพันกว่าปีเลยก็ว่าได้ที่หานลี่จะต้องอ่านหนังสือเองเพราะว่าตอนนี้เขาใช้จิตสัมผัสไม่ได้นะครับก็แทบจะซื้อหนังสือแทบทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแดนวิญญาณมาอ่านทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวสภาพภูมิศาสตร์โดยบอกว่าเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าปีศาจที่นี่เนี่ยถือว่าอยู่ร่วมกันถึงแม้ว่าจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องดำเนินไปตามวัฏจักรอย่างเรื่องของคลื่นอสูรที่ก็จะเป็นเผ่าอสูรต่างๆซึ่งชอบจับมนุษย์กินเป็นอาหารแต่ในขณะเดียวกันในคลื่นอสูรนี้เผ่ามนุษย์เองก็จะได้แก่นอสูรไปเป็นจำนวนมากเช่นกันซึ่งเอาจริงๆเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจเนี่ยเป็นเผ่าที่เล็กมากในแดนวิญญาณมีอีกนับร้อยนับพันเผ่าดังนั้นถึงแม้จะทะเลาะกันผ่านเรื่องราวของคลื่นอสูรแต่เวลามีปัญหากับเผ่าพันธุ์อื่นๆเนี่ยมนุษย์แล้วก็ปีศาจมักจะจับมือกันก็เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งเกลียดเลยก็ว่าได้โดยการระเบิดของคลื่นอสูรแต่ละครั้งไม่เท่ากันที่ผ่านมาคลื่นอสูรที่จะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดคือคลื่นสุนัขและคลื่นอสรพิษจัดได้ว่าเป็นคลื่นอสูรที่เกิดขึ้นได้บ่อยเป็นอย่างมากที่สำคัญถึงแม้ว่ามันจะมีความแข็งแกร่งไม่มากนักแต่จำนวนของพวกมันมหาศาลที่ผ่านมาหากมันไปเกิดในพื้นที่ของเมืองใดที่นั่นก็จะมีการเรียกรวมตัวกองกำลังทหารและบรรดาผู้ฝึกบำเพ็ญที่สามารถลงมือในคลื่นอสูรได้โดยปกติแล้วคลื่นอสูรที่จะเกิดขึ้นในบริเวณแห่งนี้มักจะเป็นคลื่นอสูรสุนัขหมาป่าที่ว่านั่นเองแน่นอนว่าหานลี่เพียงทำความเข้าใจคร่าวๆเท่านั้นตอนนี้สิ่งที่หานลี่ให้ความสำคัญที่สุดย่อมเป็นการกำจัดอาคมที่หงน้ำแข็งได้ผนึกเอาไว้เพราะอย่างน้อยถึงแม้ว่าจะไม่ฟื้นฟูร่างทารกแต่ก็อาจจะได้รับพลังวิญญาณคืนกลับมาบ้างแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เขาเครียดมากที่สุดนั่นก็คือทันสวรรค์ที่จะเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยมันจะเกิดขึ้นราวสามร้อยปีถึงแม้ว่าหานลี่ในขณะนี้จะสูญเสียร่างทารกไปแล้วแต่ผู้ใดจะทราบว่าเคราะห์สวรรค์อุบาทนั่นจะทราบหรือเปล่าเพราะหากว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็จากเคล็ดวิชาขั้นที่สี่ตอนนี้ก็ดูแล้วยากที่จะรับมือได้อย่างแน่นอนดังนั้นสำหรับหานลี่ตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุกคามชีวิตเขามากที่สุดซึ่งเอาจริงๆวิธีที่ง่ายดายที่สุดนั่นคือการตามหาหงน้ำแข็งให้เจอเพื่อที่จะคลายผนึกให้กันและกันเพราะสภาพของนางก็คงไม่ต่างไปจากเขายามที่เผชิญหน้ากับพายุมิติสตรีนางนี้ใช้ความสามารถในการแหวกประตูมิติจนสามารถหลบหนีออกไปได้ก่อนขณะที่ตัวเองนั้นหาได้มีความสามารถเช่นนั้นไม่ดังนั้นพอรู้สึกตัวอีกทีก็ไปฟื้นอยู่ที่กลางทะเลทรายไม่ทราบว่าสตรีนางนั้นตอนนี้อยู่ที่ใดแต่ที่มั่นใจก็คือนางคงไม่ต่างจากตัวเองมากนักต้องสูญเสียพลังวิญญาณขณะที่หาลี่ในยามนี้ไหนเลยจะสามารถใช้เคล็ดวิชาอันใดมาตรวจหาร่องรอยของอีกฝ่ายได้ท่ามกลางแดนวิญญาณที่กว้างใหญ่ไพศาลถึงเพียงนี้ดังนั้นในตอนนี้มีเพียงต้องฟื้นฟูพลังด้วยตัวเองแน่นอนภายใต้การดึงดูดชีพจรวิญญาณไม่ได้ในขณะนี้วิธีเดียวของหาลี่ก็คือการฝึกฝนเคล็ดวิชาวัชระให้บรรลุในระดับที่สูงขึ้นกว่านี้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การฝึกฝนเคล็ดวิชาวัชระในระดับขั้นที่เจ็ดซึ่งจะมีความสามารถเทียบเท่ากับผู้บำเพ็ญขั้นหยวนอิงหากบรรลุได้จนถึงระดับนั้นไม่แน่ว่าเพียงอาศัยกายเนื้อก็อาจจะทำลายอาคมของหงน้ำแข็งออกได้โดยอัตโนมัติถึงเวลานั้นค่อยฝึกฝนพลังวิญญาณต่อและผนึกทารกวิญญาณขึ้นมาใหม่แล้วก็ช่วยทำให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ต้องรอคอยถึงหนึ่งร้อยปีหานลี่เดินรอบเมืองรวบรวมสิ่งของที่เขาต้องการก่อนที่จะกลับไปยังที่พักของกองกำลังเทียนตงตอนนั้นเองจางขุยก็พาเขาไปแนะนำกับผู้นำของกองกำลังเทียนตงที่ว่านี้ด้วยความที่หานลี่ถูกแนะนำว่าเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญ วิชาวัชระระดับสาม ดังนั้นพอเข้าไปเนี่ยเขาก็ถูกทดสอบในทันที โดยผู้ที่มาทดสอบหานลี่เนี่ยก็เป็นคนฝึกวิชาวัชระขั้นที่สองถึงสองคน คนเหล่านี้เข้าใจว่าหานลี่เนี่ยฝึกเคล็ดวิชาวัชระขั้นที่สาม แต่ว่าความจริงเขาฝึกไปถึงขั้นที่สี่แล้ว แล้วนอกจากเคล็ดวิชาวัชระหานลี่ก็ยังมีวิชาอื่นๆที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขาอีกด้วย ดังนั้นมันจึงเหนือกว่าคนที่ฝึกวิชานี้ทั่วๆไปเป็นอย่างมาก แน่นอนเมื่อคนทั้งสองเข้ามาทดสอบหานลี่ก็สามารถคว่ำนักรบทั้งสองคนนั้นอย่างง่ายดายทำเอาหัวหน้ากองกำลังเทียนตงเนี่ยถึงกับตกตะลึงในความสามารถของหานลี่อยู่ไม่น้อย แน่นอนว่าด้วยผลการทดสอบเช่นนั้นเนี่ยหานลี่ก็ถูกบรรจุอยู่ในกองกำลังเทียนตงในทันที โดยให้เขาเริ่มด้วยการเป็นผู้ช่วยของจางขุย ก็ถือว่าเป็นระดับในการเริ่มต้นที่สูงพอสมควรเลยหานลี่มีห้องส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างเงียบสงบไม่ต้องพักรวมกับคนอื่น นั่นก็ตรงกับใจเขามากๆ เพราะจะทำให้หานลี่ค่ำเคร่งฝึกเคล็ดวิชาคาถาวัชระได้ต่อไป หากทว่าด้วยความที่เขาถูกบรรจุอยู่ในกองกำลังเทียนตงนั่นเองคลื่นอสูรที่ตอนแรกหานลี่ไม่ได้สนใจมากนักเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มสนใจขึ้นมาเพราะว่ากองกำลังเทียนตงก็ต้องทำหน้าที่ในการปกปักรักษาเมืองแห่งนี้ โดยหลังจากผ่านไปอีกหลายวันหานลี่ก็ต้องไปเตรียมตัวรับมือกับคลื่นอสูรที่กำลังจะมาถึงจางขุยชวนหานลี่ออกไปลาดตระเวนแล้วก็พบว่ากลุ่มคลื่นอสูรที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่อสูรสายพันธุ์เดียวแต่เป็นอสูรถึงสามสายพันธุ์ด้วยกันซึ่งถือว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นกองกำลังเทียนตงที่ความจริงชิวๆเพราะคิดว่ามันเป็นคลื่นอสูรปกติทั่วไปในตอนแรกเนี่ยก็กลับกลายเป็นเคร่งเครียดกันในทันที ทุกคนพากันจัดเตรียมสัตตาวุธยุทโธปกรณ์กันอย่างวุ่นวาย และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันหานลี่ก็ได้เห็นคลื่นอสูรเป็นครั้งแรก ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้บำเพ็ญที่ผ่านศึกมาหลายต่อหลายครั้งเนี่ยพอได้เห็นคลื่นอสูรจะๆกับตาเขาก็รู้สึกตกตะลึงไม่น้อยเลย เพราะอสูรหมาป่ากลุ่มแรกที่บุกเข้ามาเนี่ยมันมีจำนวนเยอะเป็นอย่างมาก ไม่ต่ำกว่าล้านตัวแน่นอน เขาที่ยืนอยู่บนกำแพงก็เห็นหมาป่าที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาด้วยจำนวนที่มันมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว สมกับคำที่เรียกว่าคลื่นอสูรอย่างแท้จริง ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงของจางขุยเอ่ยว่าโชคดีที่นี่เป็นเพียงอสูรหมาป่านิลธรรมดา ไม่เช่นนั้นหากเป็นกลุ่มของหมาป่าสายพันธุ์ที่มันอันตรายกว่านี้ เมื่อรวมกับกองกำลังอีกสองสายพันธุ์ที่กำลังจะบุกมาเนี่ยหน่วยรบเทียนขุยก็ไม่แน่ว่าจะสามารถต่อต้านได้ โดยหาลี่ก็พยายามสอบถามว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ในใจก็นึกถึงสายพันธุ์หมาป่าสีเงินของอินเย่ แต่แน่นอนว่าหากเป็นสายพันธุ์ของอินเย่เนี่ยจากที่เขาได้ยินมาก็สมควรจะเป็นหมาป่าระดับสูง คงไม่มาออกล่ากันเป็นคลื่นอสูรแบบนี้ ไม่เช่นนั้น ต่อให้กองกำลังรักษาเมืองเข้มแข็งขนาดไหนก็น่าจะไม่อาจต้านทานได้ โดยจางขุยบอกว่าถึงแม้มันจะเป็นสายพันธุ์ของหมาป่าธรรมดา แต่ว่ามันก็มักจะมีจ่าฝูงซึ่งเบิกเนตรแล้วทำให้จัดการได้ยาก เพราะมันไม่ได้จะบุกเข้ามาแบบไม่มีแบบแผน แต่อาจจะมีกลยุทธ์ของมันที่จะใช้ในการเอาชนะเหล่ามนุษย์ที่สำคัญบางครั้งมันยังมีอสูรกลายพันธุ์หานลี่พอได้ยินว่ามันมีอสูรกลายพันธุ์ด้วยก็ขมวดคิ้วในทันที เพราะหากเปรียบเทียบกับอสูรทั่วๆไปอสูรกลายพันธุ์ก็นับว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่ง ส่วนจางขุยเองเขาก็เคร่งเครียดเป็นอย่างมากเพราะว่าคลื่นอสูรในครั้งนี้ดูเหมือนมันจะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมา โดยคนผู้นี้ก็เคยรับมือกับคลื่นอสูรมาหลายครั้ง และก็รู้เป็นอย่างดีว่าหากกองกำลังเทียนตงต้านทานทัพอสูรไม่ได้เนี่ยหลังจากที่เมืองแตกมันจะเป็นสภาพอันสยดสยองถึงเพียงใดเมื่อเห็นสภาพการของอสูรหมาป่าทางด้านนี้ พวกเขาก็ไปสำรวจอีกทิศทางหนึ่งก็พบว่าเป็นอสูรงูเหลือมแน่นอน เมื่อมันได้ชื่อว่าเป็นคลื่นอสูรเนี่ยมันก็มีความสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลาง งูเหลือมนับล้านตัวที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วร่างหาลี่เห็นแล้วยังต้องรู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาตอนนั้นที่กำแพงเมืองก็ปรากฏเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในทันทีทุกคนต่างเตรียมตัวรับศึกกันอย่างเต็มที่ฝ่ายกองกำลังรักษาเมืองเปิดฉากด้วยการใช้อาวุธระยะไกลส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าไม้คันธนูขนาดยักษ์ที่ถูกติดอยู่บนกำแพงเมืองซึ่งมีระยะยิงมากกว่าพันเก้าตอนนั้นก็ปรากฏเสียงแหวกฝาอากาศดังขึ้นไม่ขาดหูหาลี่และผู้คนอีกนับพันคนก็แยกย้ายยืนอยู่ตามจุดต่างๆของกำแพงเมืองซึ่งหน้าที่ของพวกเขาก็คือการต่อต้านเหล่าคลื่นอสูรที่พยายามปีนขึ้นมาซึ่งกลุ่มของเหล่าอสูรเนี่ยหลังจากใช้เวลากว่าครึ่งชั่วยามในที่สุดก็สามารถฝ่าขึ้นมาบนกำแพงได้ตอนนั้นหานลี่และก็รวมถึงนายทหารในกองกำลังก็ช่วยกันรับมือต่อสู้กับเหล่าอสูรที่จู่โจมในระยะประชิดเข้ามาทั้งหมดใช้เวลาไม่นานในการจัดการกับพวกมันในระลอกแรกเนื่องเพราะอสูรเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอสูรระดับต่ำไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากนักสิ่งที่น่ากลัวของมันก็คือจำนวนมากมายมหาศาลที่ดาหน้าเข้ามาไม่หยุดหลังจากรับมือไป สามสี่ ระลอกในที่สุดทั้งฝ่ายของมนุษย์และกองกำลังป้องกันก็เริ่มประสบความบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุดันฝั่งมนุษย์ก็แบ่งกำลังออกเป็นหลายสายสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นไปต่อต้านการคุกคามจากเหล่าอสูรขณะที่ฝูงหมาป่าและอสรพิษก็พากันบุกเข้ามาไม่หยุดพักทั้งยังคล้ายจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศอันหนักอึ้งตึงเครียดลุกลามไปทั่วทั้งเมืองเนื่องเพราะเพียงแค่ผ่านวันแรกไปเท่านั้นเหล่าทหารที่คุ้มกันเมืองก็บาดเจ็บไปหนึ่งในสามซึ่งระยะเวลาของคลื่นอสูรยังต้องดำเนินต่อเนื่องไปอีก สามถึงสี่ วันดังนั้นทุกคนจึงรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องอยู่บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการโจมตีของวันที่สองซึ่งเริ่มปรากฏอสูรกลายพันธุ์อสูรเหล่านี้มีไม่มากนักแต่พวกมันมีความแข็งแกร่งที่เหนือธรรมดาไม่ว่าจะเป็นดาบกระบี่หรือศาสตราวุธใดก็ยากที่จะคุกคามพวกมันได้เห็นอสูรหมาป่ากลายพันธุ์กลุ่มหนึ่งจึงฝ่าขึ้นมาบนกำแพงมันวิ่งไล่กัดฉีกกระชากร่างของทหารรักษาเมืองไปสิบกว่าคนไม่มีใครสามารถต้านทานการอาละวาดของมันไว้ได้เลยจนกระทั่งคนผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นตลอดร่างของเขาเปล่งประกายสีทองจางๆและก็สามารถสยบหมาป่าเหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างง่ายดายหลังจากที่ถูกหมัดสีทองกระแทกตายไปหลายตัวพวกที่เหลือก็กระโดดหลบหนีออกไปคนผู้นั้นกลับเป็นหาลี่ที่ฝึกเคล็ดวิชาวัชระได้จนถึงขั้นที่สี่ซึ่งการแสดงออกของหาลี่ในครั้งนี้ย่อมได้รับความสนใจและฮือฮาต่อผู้คนบนนั้นเป็นอย่างมากแต่เพียงการแสดงออกที่โดดเด่นของหาลี่ก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้ส่งให้ผลการรบในครั้งนี้ดีขึ้นมากนักเนื่องเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่หมาป่ากลุ่มนี้ที่เป็นอสูรกลายพันธุ์ในการบุกเมืองครั้งนี้กลุ่มอสูรกลายพันธุ์ปรากฏขึ้นโดยพร้อมกันจากรอบทิศทางนั่นทำเอาสถานการณ์ของเมืองแห่งนี้คับขันลำบากเป็นอย่างยิ่งตอนนั้นจางขุยก็มากล่าวขอบคุณหานลี่คราหนึ่งน้องหานหากไม่ได้เจ้าครานี้พวกเราคงถูกกลุ่มหมาป่าเมื่อครู่จัดการมีสภาพเดียวกับจุดรักษาการอื่นๆยามนั้นตลอดร่างของคนผู้นี้ถูกชโลมย้อมไปด้วยโลหิตสดๆเป็นที่พอจะคาดการณ์ได้ว่าการต่อสู้เมื่อครู่มีความดุเดือดถึงเพียงใดตอนนั้นจางขุยลังเลเล็กน้อยในที่สุดก็กล่าวถามว่าน้องหานวิชาวัชระของเจ้าไม่ใช่เพียงขั้นที่สามกระมังหานลี่แปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กล่าวปฏิเสธจางขุยก็บอกว่าหานลี่ที่อายุยังน้อยก็สามารถบรรลุได้ในระดับนี้อนาคตจะต้องยาวไกลอย่างแน่นอนเช้าวันถัดไปเสียงอึกทึกครึกโครมก็ดังขึ้นได้ยินเสียงหมาป่าที่ส่งเสียงร้องหอนต้อนรับกันดังมาจากระยะไกล หลังจากนั้นไม่นานบนกำแพงเมืองเหล่าผู้คนก็กู่ร้องอย่างฮึกเหิมการโจมตีเปิดฉากขึ้นอีกครั้งดูเหมือนว่าครั้งนี้จะรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนเสียงรบราฆ่าฟันดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงยามพลบค่ำหลังจากที่ทหารกองหนุนถูกเรียกออกมาเสริมเป็นจำนวนมากทุกคนวิ่งกันวุ่นวายจ้าละวันจนกระทั่งเมื่อเหล่าอสูรถอนทัพกลับไปหานลี่ก็พบว่าสภาพของวันนี้อเนจอนาถเป็นอย่างมากสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็คือวันนี้ที่บุกเข้ามาไม่เพียงเป็นอสูรหมาป่าเท่านั้นยังมีเสือดาวที่มีความแข็งแกร่งและคล่องแคล่วว่องไวกว่ามากนักอสูรกลายพันธุ์ก็ปรากฏขึ้นมากกว่าเดิมในที่สุดทุกคนก็ไม่อาจไม่ยอมรับว่าคลื่นอสูรในครั้งนี้มันรุนแรงกว่าที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความมั่นใจที่จะรักษาตัวเมืองแห่งนี้ไว้ก็ลดน้อยถอยลงทุกวันดังนั้นบรรยากาศของค่ำคืนนี้จึงเต็มไปด้วยความท้อแท้และอับจนปัญญามีเพียงหานลี่สีหน้าของเขายังคงสงบราบเรียบไม่ได้สะทกสะท้านอะไรต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเมืองอันยวนเมืองนี้จะถูกทำลายลงไปจริงๆด้วยความสามารถและไข่มุกทลายเซียนที่หานลี่ยังคงพกติดเอาไว้ก็มั่นใจว่าจะฝ่าวงล้อมอสูรออกไปได้ส่วนคนอื่นๆที่อยู่ในเมืองนั้นต่อให้หานลี่อยากจะช่วยเหลือตอนนี้ก็มีเพียงใจแต่ไร้ซึ่งกำลังแน่นอนว่าคงได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมและตัวเขาเองก็มองว่าแนวโน้มที่เมืองจะแตกก็มีสูงมากจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะหลังจากนั้นไม่เพียงกลุ่มของเสือดาวเหล่านั้นมันยังมีอสูรวิหกปีศาจภายใต้การร่วมมือโจมตีจากอสูรปีศาจทั้งสี่ชนิดเมืองอันหยวนจึงกลับกลายเป็นซากปรักหักพังนอกจากผู้คนส่วนน้อยที่สามารถฝ่าฝูงอสูรออกไปได้คนที่เหลือล้วนแล้วแต่บาดเจ็บล้มตายส่วนทางฝ่ายของฝูงอสูรหลังจากทำลายเมืองนี้ก็พากันเคลื่อนตัวต่อไปจนในที่สุดก็ไม่เหลือร่องรอยของพวกมันแม้แต่น้อยหลังจากที่เมืองเล็กหลงเหลือเพียงซากปรักหักพังในที่สุดก็ปรากฏผู้บำเพ็ญระดับสูงส่งคนมาตรวจสอบหาสาเหตุนั้นกล่าวได้ว่าเมืองอันหยวนกลายเป็นสภาพของเมืองที่แตกหักไม่หลงเหลือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอันใดผู้บำเพ็ญสามคนปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเขากวาดสายตามองไปยังซากปรักหักพังที่เบื้องล่างซึ่งผู้บำเพ็ญทั้งสามคนก็คล้ายกำลังจะหาอันใดอยู่ยามนั้นก็ได้ยินผู้บำเพ็ญหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นว่าศิษย์พี่คนผู้นั้นน่าจะจบชีวิตไปแล้วกระมังภายใต้อานุภาพของคลื่นอสูรเหล่านี้ยังมีอสูรวิหกโอกาสรอดของคนผู้นี้ริบหรี่เป็นอย่างยิ่งชายวัยกลางคนที่มีทีท่าเป็นหัวหน้าขบวนก็เอ่ยว่าศิษย์น้องไม่รู้อะไรเคล็ดวิชาวัชระเมื่อฝึกสำเร็จถึงขั้นที่สามคนผู้นี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแล้วดังนั้นหากพวกเรายังไม่เห็นศพของเขาก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเขาจะตกตายเรื่องที่พวกเรากำลังจะดำเนินการจำเป็นต้องใช้คนที่มีร่างกายแข็งแกร่งมากๆดังนั้นพวกเราลองใช้จิตสัมผัสตรวจสอบแถวๆนี้ดูอีกสักรอบทั้งสามกล่าวพลางล่อนลงสู่บนพื้นดินยามนั้นได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าผู้มาไม่ทราบเป็นเซียนฉินใช่หรือไม่ท่านคงไม่ได้มาตามหาผู้แซ่หานหรอกกระมังที่แท้ผู้บำเพ็ญที่มาถึงกลับเป็นผู้บำเพ็ญแซ่ฉินที่เคยตรวจสอบหานลี่เมื่อตอนเข้าเมืองครั้งแรกส่วนเสียงของหานลี่ก็ดังมาจากซากกองหินที่เกิดจากตึกรามบ้านช่องที่พังทลายได้ยินเสียงโครมครามดังขึ้นคราหนึ่งเงาร่างของคนสองคนก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางฝุ่นละอองที่คละคลุ้งผู้บำเพ็ญแซ่ฉินผู้นั้นถึงกับเอ่ยด้วยความตื่นตระหนกหานลี่ท่านกลับยังไม่ตายจริงๆที่แท้เงาร่างสองสายที่ปรากฏขึ้นก็คือหานลี่ส่วนเงาร่างของคนอีกผู้หนึ่งกลับเป็นเด็กหญิงอายุราวสี่ห้าขวบนางอยู่ใน สภาพที่สกปรกมอมแมมแต่ยังคงมองออกว่าเป็นเด็กหญิงที่หน้าตางดงามนางหนึ่งตอนนั้นผู้บำเพ็ญแซ่ฉินก็ถามว่าหานลี่รอดมาได้อย่างไรทั้งยังสามารถช่วยเหลือเด็กหญิงเอาไว้ได้นางหนึ่งหานลี่ก็บอกว่าตอนที่เมืองแตกเขาบังเอิญเจอกับเด็กน้อยนี้จึงได้ลงมือช่วยนางเอาไว้ที่แท้ในวันที่เมืองแตกหานลี่ถูกเหล่าอสูรระดมโจมตีอย่างบ้าคลั่งซึ่งอสูรที่ปรากฏในระลอกสุดท้ายกล่าวได้ว่ามีระดับที่สูงขึ้นดังนั้นการกุ้มลุมของมันจึงไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ส่งผลให้กำแพงเมืองถึงกับทลายลงมาความโชคดีในโชคร้ายก็คือก่อนหน้านี้หานลี่ที่กำลังติดจุดคอขวดของคาถาวัชระขั้นที่สี่กลับสามารถทะลวงระดับพัฒนาสู่ขั้นที่ห้าได้ด้วยเรื่องเช่นนี้ขอเพียงฝึกฝนอย่างหนักอีกสักครึ่งปีหานลี่ก็มั่นใจว่าจะเข้าสู่คาถาวัชระขั้นที่ห้าอย่างสมบูรณ์หานลี่ตั้งใจพาเด็กหญิงนางนี้มาหลบอยู่ในกองหินเนื่องเพราะว่าเขายังไม่มั่นใจว่าคลื่นอสูรเหล่านั้นจากไปแล้วเมื่อมีเด็กหญิงนางนี้อยู่ด้วยก็ค่อนข้างที่จะเป็นภาระไปสักหน่อยไม่เช่นนั้นหานลี่คงหลบหนีไปเนิ่นนานแล้วแต่เมื่อต้องพาเด็กหญิงนางนี้ไปด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเขาจึงรอแล้วรอเล่าขณะไม่แน่ใจนักว่าคลื่นอสูรจบลงหรือยังก็ได้ยินเสียงของผู้บำเพ็ญแซ่ฉินดังขึ้นยามนั้นได้ยินผู้บำเพ็ญแซ่ฉินเอ่ยขึ้นว่าคิดไม่ถึงว่าพี่หานจะเป็นบุคคลอันประเสริฐถึงเพียงนี้ดูแล้วเด็กหญิงคนนี้ก็เกิดในตระกูลของผู้บำเพ็ญเช่นกันแสดงว่าคงไม่ใช่คนธรรมดาพี่หานทราบความเป็นมาของนางหรือไม่หานลี่ทอดถอนใจออกมาก่อนจะกล่าวว่าข้ารู้เพียงแต่ว่านางชื่อว่าไต่เอ๋อแต่จะเป็นลูกเต้าเหล่าใครนั้นข้าก็ไม่อาจทราบได้ว่าแต่พี่ฉินเถอะเหตุไฉนจึงตามหาผู้แซ่หานใช่มีเรื่องอันใดให้ข้ารับใช้หรือไม่คนแซ่ฉินตอนนั้นก็ตอบว่าเรื่องนี้เอาไว้ค่อยพูดคุยกันเถอะพวกเราเดินทางไปยังที่ปลอดภัยก่อนเป็นอย่างไรเมื่อตกลงกันเช่นนั้นทุกคนก็ออกเดินทางก่อนจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันทั้งหมดก็มาถึงสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวแห่งหนึ่งก็เป็นศูนย์อพยพของคนที่หลบหนีมาจากเมืองที่แตกที่น่ายินดีเป็นอย่างมากก็คือจางขุยก็รอดแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันและอีกหนึ่งเรื่องที่หาลี่ได้รู้ก็คือหญิงสาวที่เขาช่วยเอาไว้กับเป็นหลานสาวของเจ้าเมืองอันหยวนดังนั้นพอรู้เรื่องเจ้าเมืองอันหยวนก็มารับหลานสาวกลับไปในทันทีทั้งยังขอบคุณหาลี่เป็นการใหญ่ขณะที่เด็กหญิงไตเอ๋อก็ดูเหมือนจะอาลัยอาวรณ์ต่อหานลี่เป็นอย่างมากขณะที่ไม่มีผู้ใดรู้เลยว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองเหนือป่าที่อยู่ห่างออกไปราวหมื่นลี้มีลำแสงสีม่วงกำลังบินมาอย่างรวดเร็วที่ด้านหลังมีอสูรวิหกสองตัวบินติดตามมาด้วยความเร็วอย่างน่าตระหนกวิหกปีศาจทั้งสองตัวกับเป็นวิหกปีศาจที่เป็นผู้นำของคลื่นอสูรในครานี้ขณะที่ลำแสงสีม่วงที่นำอยู่เบื้องหน้ากลับเป็นเงาร่างของคนผู้หนึ่งที่คล้ายกำลังขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์หลบหนีอย่างสุดชีวิตขณะที่อสูรวิหกที่ติดตามอยู่พยายามจู่โจมครั้งแล้วครั้งเล่าชายชุดม่วงที่เห็นว่าอสูรวิหกทั้งสองตัวใกล้จะได้ตามทันอยู่ลมมาล่อก็รีบเร่งเร้ากลางวิญญาณในที่สุดก็เพิ่มความเร็วได้มากขึ้นเป็นเท่าตัวจนกระทั่งสามารถหลบการโจมตีเหล่านั้นไปได้หากทว่า ยังไม่ทันที่เขาจะได้ดีใจก็พบเห็นเงาร่างของสตรีในชุดชาววังนางหนึ่งกำลังยืนรอคอยอยู่ที่เบื้องหน้าที่ด้านข้างของนางยังมีอสรพิษขนาดยักษ์และอสูรหมาป่ากลายพันธุ์ตัวหนึ่งตอนนั้นชายวัยกลางคนที่กำลังหลบหนีอยู่รีบชะงักท่าล่างใบหน้าถอดสีได้ยินเสียงของสตรีชาววังนางนั้นเอ่ยขึ้นว่าเจ้านกสองตัวนั่นช่างไร้ประโยชน์จริงๆหากทำให้เลือดเนื้อเชื้อไขของเผ่าข้าต้องตกอยู่ในเงื้อมือมนุษย์พวกเจ้าจะรับผิดชอบอย่างไรยามนั้นเองชายชุดม่วงที่ตัวสั่นละลัวด้วยความหวาดหวั่นกล่าวออกมาด้วยเสียงแหบพร่าอสูรแปลงกายเจ้ากลับปรากฏตัวในพื้นที่แถบนี้ได้อย่างไรที่แท้สตรีนางนั้นกลับเป็นอสูรแปลงกายตนหนึ่งยามนั้นได้ยินนางกล่าวว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ข้าต้องถามเจ้าไม่ใช่ตอบคำถามเจ้ากระมังฟังให้ดีข้าต้องการรู้เบาะแสของเด็กคนหนึ่งเจ้าจะตอบข้าดีๆหรือต้องการให้ข้าใช้วิชาค้นวิญญาณชายชุดม่วงผู้นั้นหน้าแปรเปลี่ยนจนดูไม่ได้เขากล่าวด้วยความหวาดหวั่นผู้อาวุโสเป็นชนชั้นสูงของเผ่าปีศาจเหตุใดจึงมาถามถึงร่องรอยของผู้คนกับข้าน้อยสตรีนางนั้นพอได้ยินแววตาก็ทอประกายเย็นเหยียบนางดีดนิ้วคราหนึ่งลำแสงสีแดงเส้นเล็กๆก็พุ่งเฉียดผ่านหัวไหล่ของชายผู้นั้นไปได้ยินคนผู้นั้นแผดร้องโหยหวนท่ามกลางกลิ่นไหม้ที่เหม็นโชยบนหัวไหล่ปรากฏรูสีดำขึ้นรูหนึ่งได้ยินนางกล่าวเสียงเย็นเยือกว่าข้าบอกแล้วว่าเจ้ามีหน้าที่ตอบคำถามหากยังพูดจาไม่ถูกใจข้าอีกแล้วก็รอบต่อไปจะเป็นแขนของเจ้าชายผู้นั้นกล้ำกลืนอาการเจ็บปวดก่อนที่จะรีบยอมสยบอย่างโดยดีตอนนั้นได้ยินนางกล่าวต่อว่าฟังว่าเจ้าเป็นเจ้าเมืองแซ่เจ้าผู้นั้นบอกข้ามาแต่โดยดีเด็กหญิงนามว่าไตเอ๋ออยู่ที่ใดชายชุดม่วงสถานคราหนึ่งไตเอ๋อท่านคือคนของเผ่าหงสตรีนางนั้นแค่นเสียงอย่างเย็นชาก่อนจะเอ่ยว่าถูกต้องดูแล้วเจ้าคงร่วงรู้ว่าแม่หนูนั่นมีเลือดเนื้อของเผ่าหงเราหากไม่ใช่ว่าเจ้าเอาหลานไปซ่อนไว้ในเมืองไม่ยอมโผล่หัวออกมาข้าไหนเลยจะให้เหล่าอสูรไปร่วมกันโจมตียามนี้เมืองเจ้าพังทลายแต่ข้ากลับหาหลานไม่พบแน่นอนว่าก็มีแต่ต้องตามหาเบาะแสจากเจ้าแล้วใบหน้าของคนผู้นั้นซีดเซียวหลายครั้งก่อนจะกล่าวเสียงเย็นชาว่าข้าไม่รู้ได้ยินสตรีนางนั้นแค่นเสียงคราหนึ่งก่อนที่จะชูมือออกเล็กน้อยนางตะปบไปยังเจ้าเมืองแซ่เจ้าผู้นั้นพริบตาต่อมาร่างของเขาก็แห้งเหี่ยวขึ้นในทันทีหลังจากนั้นท่ามกลางเมฆหมอกสีดำที่ปรากฏขึ้นพริบตาต่อมาร่างของสตรีนางนั้นก็อันตรธานหายไปบริเวณที่นางยืนอยู่กับเป็นเจ้าเมืองผู้นั้นเขากวาดสายตามองไปที่แขนทั้งสองข้างของตนอยู่ชั่วครู่ในที่สุดก็กล่าวพึมพำขึ้นมาว่าขอเพียงไม่มีผู้บำเพ็ญระดับสูงกว่าหยวนอิงปรากฏตัวก็น่าจะไม่มีใครพบเห็นความผิดปกติข้าจะใช้ร่างกายนี้ไปพาเอาไตเอ๋อออกมากล่าวจบก็ได้ยินเสียงหัวเราะของนางดังขึ้นสั่นสะท้านไปทั่วทั้งราวป่าก่อนที่ร่างของนางจะพุ่งหายไปอย่างรวดเร็วทิศทางที่นางมุ่งไปนั้นย่อมเป็นค่ายอพยพแห่งนั้นโดยเด็กหญิงที่ชื่อว่าไตเอ๋อก็คือเด็กหญิงที่หานลี่ได้ให้ความช่วยเหลือเอาไว้นั่นเองและเมื่อต้องเผชิญกับอสูรแปลงกายในตอนนี้หานลี่ที่ไร้ซึ่งพลังวิญญาณจะเอาตัวรอดได้อย่างไรโปรดติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ
You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me.